โอ้ เหมือนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลย แต่ว่าสาวภูผาก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องประเทศญี่ปุ่นเนาะ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์บ่เคยเห็นตัวจริง <laughs> อืม แบบโคมฟงโคมไฟกันเนาะพี่น้อง เพิ่นจัดได้แบบว่าเหมือนมากๆเลยเนาะ อืม เที่ยวญี่ปุ่นกันพี่น้อง <laughs> อืม สบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทางในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูผาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้อง อ่า มาพบกันที่ช่องสองสาวลาวคือเก่าเนาะ ซึ่งมื้อนี้สาวภูผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction เมืองไทยอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่า ซึ่งสถานที่ที่สาวภูผาจะมา reaction ในมื้อนี้ก็สาวภูผาก็บ่เคยรู้มาก่อนเลยเนาะพี่น้องว่า อ่า มีอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ก็แบบว่า เป็นสถานที่ที่แบบว่า อ่า เป็นตาน่าสนใจหลายเนาะ ก็คือ อ่า คือฮาราจูกุอยู่ที่กรุงเทพเนาะพี่น้อง อยู่ย่านเขตหนองจอก มีนบุรี สุวินทวงศ์ หนึ่งร้อยสิบ เนาะ อ่า ก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าน่าเที่ยวมากๆเลยเนาะ ก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าเพิ่น อ่า จัดเหมือน เหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะพี่น้อง เหมือนเราแบบว่า อ่า เข้าไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะ เหมือนเราเข้าไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลย ทั้งๆที่เรายังอยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยเนาะ สำหรับท่านใดที่มักในประเทศญี่ปุ่นห้ามพลาดคลิปนี้เด้อเนาะพี่น้อง ก็สาวภูผาสิพาพี่น้องไปเที่ยวชมเบิ่งเนาะว่ามันอลังการส่ำใดเนาะ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปนำกันเลย ว้าว พี่น้อง เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะพี่น้อง ตรงชื่อในร้านเพิ่นก็จะใส่เป็นตรงชื่อญี่ปุ่นเลยเนาะ ตรงชื่อญี่ปุ่น โอ้ เหมือนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลย แต่ว่าสาวภูผาก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องประเทศญี่ปุ่นเนาะ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์บ่เคยเห็นตัวจริง <laughs> แบบโคมฟงโคมไฟกันเนาะพี่น้อง เพิ่นจัดได้แบบว่าเหมือนมากๆเลยเนาะ อืม เที่ยวญี่ปุ่นกันพี่น้อง <laughs> อืม โอ้โฮ อาหารก็น่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง คันแบบว่าเนาะ สมมุติว่าจัดธีมหั้นนะพี่น้อง จัดงานแบบว่าให้นุ่งชุดญี่ปุ่นแล้วไปเที่ยวในสถานที่นี้เนาะ ก็แบบว่าน่าสิแบบว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะพี่น้อง แยกบ่ออกเลยเนาะ <laughs> แบบว่าก็เหมือนมากๆเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านไอศกรีมเนาะเมื่อกี้ โอ้โห ร้านเพิ่นก็จะใส่ชื่อเป็นชื่อญี่ปุ่น ถ้าสาวบุภาไปเที่ยวนี่สิอ่านออกอยู่บ่เนาะพี่น้อง <laughs> อืม โอ้ อาหารญี่ปุ่น แม่นบ่พี่น้อง ป๊าด คือมาเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย แต่ว่ากินบ่ได้เนาะสาวบุภาคาลำเนาะพี่น้อง แต่อีต้นว่าซั่น <laughs> อืม ต้นไม้เพิ่นก็จัดสรรเพิ่นว่าเนาะ ดอกไม้แบบว่าดอกซากุระบ่พี่น้อง สีบัวๆนี่เนาะ นี่ พี่คนนี้เพิ่นก็ได้ใส่ชุดญี่ปุ่นด้วย แม่นบ่พี่น้อง สถานที่เพิ่นก็แบบว่ากว้างใหญ่เติบเนาะพี่น้อง ว้าว แบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นเลยเนาะ ว้าว ดอกซากุระ มีคลองน้ำพร้อมเนาะที่นี่พี่น้อง นี่คลองน้ำเนาะ คือมีคลองน้ำพร้อมเนาะพี่น้อง คลองน้ำนี่เพิ่นใช้ไว้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง สำหรับท่านใดที่รู้และเคยไป ช่วยคอมเมนต์บอกสาวบุภาแหน่เด้อ อืม จะมีภาพเนาะพี่น้อง ภาพติดไว้ที่ฝาผนังเนาะ อ๋อ ก็แบบว่าเพิ่นจัดได้เหมือนมากๆเลยเนาะ อ๋อ ว้าว มีทุ่งหญ้าด้วย มีสถานที่ปัตยกรรมเนาะ ญี่ปุ่นที่เก่าแก่เพิ่นว่า มาจัดแสดงให้เห็นพร้อมเนาะพี่น้อง อืม มาโซนนี้เราก็จะเห็นน้ำพร้อมเนาะ อ๋อ มีแบบนั่งริมน้ำชิลๆเลยพี่น้องคักแรงอีหลีเนาะ อืม ว้าว มีเรือด้วยพี่น้อง เพิ่นก็จะมี ขนมปัง
ลงเลยไหมคะ ลงเรือไหมคะ เป็นเอาเป็นแบบเอ่อ two two person อ่ะฮะ ก็ fifty fifty บาท ทันสมัย
สวยงามมากๆเลยนะพี่น้อง คนมาเที่ยวก็หลายอยู่นะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาเห็นคลิปนี้ก็เบิ่งคลิปนี้ก็เหมือนตัวเองอ่าเข้าไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็แบบว่าเหมือนมากๆเลยเนาะเพิ่นตกแต่ง ว้าว คือคุ้นๆเนาะพี่น้องตัวละครนี่เนาะ เพิ่นแต่งเป็นตัวละครหยังน้อนี่พี่น้อง สาวบุภาเคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่จื้อเนาะพี่น้อง โอ้ ทางลุ่มเราก็จะเป็นปลาเนาะพี่น้องปลาคาร์ฟบ่เนาะพี่น้อง ว้าว สีสวยสดใสมากเลย อ๋อสาวบุภารู้แล้วเนาะพี่น้องน้ำที่เพิ่นเปล่งมาเพิ่นเปล่งมาให้ปลาเนาะ น่าสิเปล่งมาให้ปลาแหละพี่น้องน้ำคลองเนาะ โอ้กว้างขวางกว้างใหญ่มากๆเลยเนาะพี่น้องเลี้ยวไปทางพู้นป๊าดแบบกว้างแรงพี่น้อง เมียวเมียว
ใจดีจังเลย
ต้นไม้อันนี้ก็คือต้นอันผักอันนั้นเนาะพี่น้อง ผักหยังเราแกงใส่หน่อไม้น่ะผักหยัง ผักกระเฉดบ่พี่น้อง โอ้บ่แม่นเนาะผักคะเนาะ <laughs> ว้าว เมื่อกี้พี่เพิ่นก็ได้ใส่ชุดญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง คันว่าใส่แบบว่าเบิดทุกคนน่ะนะคือสิคักเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหาร เกี๊ยวซ่าเพิ่นว่าเนาะ ร้านอาหารเกี๊ยวซ่า ว้าว อาหารญี่ปุ่นหรือเปล่าพี่น้อง เป็นตาแซ่บพี่น้อง อยากคือขนมโรตีบ้านสาวบุภาเลยเนาะพี่น้อง บ่แม่นโรตีเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ สาวบุภาก็จื่อบ่ได้พี่น้อง คันสิเว้าแล้วก็ลืมพี่น้อง เป็นคนมักลืมไวแท้ๆเนาะสาวบุภาก็ได้ เจ้าหมา <laughs> ร้านขนมพี่น้อง โอ้หน้ากาก โอ้หน้ากากอันนี้เนาะ เคยเห็นเขาใส่ในคลิปอยู่เนาะพี่น้อง ขนมเยอะแยะเลยเนาะ มีแต่เป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลย <laughs> เห็นแล้วก็อยากจังเลย อืม ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นจะมักรูปแมวเนาะพี่น้อง อืม พี่เพิ่นก็นุ่งชุดญี่ปุ่นเนาะกี้เนาะคักอีหลี อ่านบ่เป็น <laughs> เออ เจ้าของร้านเพิ่นจะนุ่งชุดญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง อ๋อ ชุดญี่ปุ่นบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว อันนี้จะเป็นรูปปั้นตัวละครต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดังเนาะ ตัวละครที่แบบดังในประเทศญี่ปุ่นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้ออกมาข้างนอกแล้ว โอ้ เพิ่นก็เอาบ้องบ้องบ้องไผ่ถ่อเนาะคักอันนั้นพี่น้อง เออ น้ำล้างมือบ่เนาะพี่น้อง คือมีบ้องไผ่แล้วก็มีอันนั้นกระบวยเนาะ กระบวยจากบ้องไผ่นะพี่น้อง คักจริงๆเลย คักอีหลีเนาะพี่น้อง ว้าว โซนนี้คือมีคนนุ่งชุดญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง อยากใส่เลยเนาะสาวบุภาก็ได้ <laughs> คือสิคัก จบแล้ว ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งอ่า เราเข้าไปเที่ยวชมสถานที่ฮาราจูกุก็แบบว่าเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยเนาะพี่น้อง ก็แบบว่ามีดอกซากุระ มีแบบว่าโคมไฟเนาะ แล้วก็การจัดสถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นก็แบบว่า เหมือนประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยเนาะพี่น้อง แบบว่า เพิ่นก็จะมีแบบภาพพร้อมเนาะพี่น้องก็แบบว่าคักมากๆเลยเนาะก็สุดยอดมากๆเลยพี่น้อง เหมือนสาวบุภาได้ไปเที่ยวอยู่ที่สถานที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยเนาะ ทั้งๆที่เราก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าน่าเที่ยวและสุดยอดมากๆเลยเนาะ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเคยไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ให้สาวบุภาอ่าได้รับรู้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดเนาะสถานที่จริง อ่ามันคักส่ำใดเนาะพี่น้อง ซึ่งสาวบุภาก็ มีโอกาสแต่ได้อ่าเที่ยวชมแต่ในคลิปเนาะเพราะว่าสาวบุภาก็ยังอ่า บ่สามารถเดินทางไกลได้เนาะเนื่องจากอาการที่ป่วยที่เป็นเนาะก็เลยได้แต่ อ่ารับชมผ่านการ reaction เนาะรับชมพร้อมกับ พี เอฟ ซี ผ่านการ reaction เนาะสาวบุภาก็ ชอบมากๆเลยเนาะการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยแบบว่ามีสถานที่ที่อ่าแปลกตาแล้วก็คัก และสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ อ่าเจ้าของคลิปเนาะช่อง V-Walk เนาะถ้าหากว่า พี เอฟ ซี ท่านใดอยากเบิ่งคลิปต้นฉบับก็สามารถดูได้ที่ใต้โพสต์เลย เดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะ อ่ามาฮอดนี้สาวบุภาก็ สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมแต่ต้นจนจบคลิปและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวมาฮอดนี้สาวบุภาสิได้ขอตัวลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย